ขี่เวฟ 125i ปี 2023 จากกรุงเทพไปเชียงใหม่ ค่าน้ำมันเท่าไหร่ เรามาเดินทางไปพร้อมกันกับ chapter 1 เส้นทางกรุงเทพฮอดเชียงใหม่ อยู่กับเราถูไถไบเวฟวันนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการต้อนรับสมาชิกใหม่สดๆร้อนๆเลยนะหลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่น้องแดงเอาไปรันอินที่การมาแล้วกลับมาก็ได้คันนี้มาใหม่พอดีเลยเป็นเลิกที่ดีที่เราจะเอา New Wave 2023 ไปเที่ยวกันทริปนี้นะครับเราจะรันอินไปที่เชียงใหม่เลยตอนนี้ไมล์หน้ารถอยู่200กว่าโลเองนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ากรุงเทพเชียงใหม่กับเวฟ125 2023 ค่าน้ำมันจะเท่าไหร่นะครับแนะนำก่อนว่าคันนี้นะครับชื่อเชอรี่ก็คือมาจากสีเขานี่แหละเหมือนเชอรี่เนาะคือหลายคนนะน่าจะอยากรู้ว่าการขับขี่เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังจะเป็นการออกทริปละแล้วมาดูกันว่าค่าเฉลี่ยอะไรยังไงประหยัดแค่ไหนนะครับพวกเขาเคลมว่าตั้ง71โลลิตรอะแล้ววันนี้นะครับผมก็อยู่กับน้องชมพู่นะครับขวัญใจมหาชน
สวัสดีค่ะ
ชวนน้องไปเชียงใหม่ด้วยกันอีกแล้วนะครับขับไหวใช่ไหมวันนี้
ไหวค่ะไหวไหว
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า2คันนี้ค่าน้ำมันจะต่างกันเท่าไหร่เนาะไปเชียงใหม่วันนี้พาวิ่งข้ามคืนเลยนะเอายันวางเลยนะ
ฉันว่างเลย แค่นี้เอง
ไปเดี๋ยวเดินทางกันนะจ๊ะ
ไปเดินทาง
อันนี้ขึ้นเหนือครั้งที่2ป่ะ
ใช่ค่ะครั้งแรกไปตากรอบสองไปเชียงใหม่
เฮ้ยรอด้วยเฮ้ยรู้ว่าตื่นเต้นแรกๆ80 90พอก่อนนะ <laughs> รันอินก่อนเพิ่ง250โลเองน้ำมันถังหนึ่งจะวิ่งได้กี่โลเพราะว่าขี้เกียจถอดกระเป๋าด้านหลัง
แล้วขับ80นะ
ก็ได้
700 ไป รังสิตเหรอ
ใช่ ตอนนี้มาโผล่หลังสนามบินดอนเมืองนะครับเส้นพหลต้องบอกก่อนนะว่าเวฟคันนี้เดิม 100% เลยยกเว้นน้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนเป็นเชลสังเคราะห์ร้อยไว้ก่อนรถน้องเหมือนกันรู้สึกใส่เชลสังเคราะห์ร้อยเหมือนกันน่าจะตัวเดียวกัน เดี๋ยวออกรังสิตนะครับแล้วก็นู่นไปโผล่อยุธยานู่นเลยตอนแรกว่าจะออกทางคลอง7นะครับถนนไม่ดีก็เลยออกทางนี้ดีกว่าอ้อมนิดหน่อยแต่ปลอดภัยกว่ารถผมเนี่ยเพิ่งได้ป้ายก่อนออกมาประมาณ2วันโชคดีไปเลยเหมือนรอบนี้จะได้ป้ายเร็วมากเลยนะครับ2อาทิตย์ได้ป้ายละโชคดีอย่างหนึ่งคือแบบได้ป้ายเลขดีมากนะครับความหมายดีดีทุกอย่างเลยไปเดี๋ยวเรามาลุ้นกันไปเรื่อยๆนะกันว่าวันนี้เราจะเจออะไรระหว่างทางบ้างค่าน้ำมันจะเป็นยังไงนะครับ เราเข้าถนนเอเชีย 32 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตรงยาวๆกันเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่าถังนึงเนี่ยวิ่งได้กี่โลนะ แต่คิดว่าน่าจะ 250 ถึง 300 อ่ะ คิดว่าได้ชัวร์ๆเลยโหยลมสงบมาก ก็เดี๋ยวทริปนี้ผมจะยืนพื้นประมาณ 90 ก่อนนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับทุกคนตื่นเต้นจังเลยนี่อากาศเย็นตั้งแต่อยุธยาเนี่ยคิดว่าน่าจะประมาณ 28 องศาได้นะครับผมว่าถ้าขึ้นดอยอะไรอย่างงี้ก็นะน่าจะเย็นเลยแหละทริปนี้นะครับเป็นทริปล่านาขั้นบันไดอีกทริปหนึ่งนะหลังจากคลิปที่แล้วที่ผมไปบ้านน้ำจวงมาโอ้โหบรรยากาศดีมากนะครับอยากให้ทุกคนได้ลองไปดูนะแถมในหมู่บ้านเขาก็มีน้ำตกอีกตั้ง2น้ำตกนะครับที่สวยๆแจ่มเลยรอบนี้นะครับก็จะมีนาขั้นบันไดป่าบงเปียงนะครับที่ผมอยากไปดูในปีนี้ชมพู่เองไม่เคยไปนะครับก็เดี๋ยวพาไปแต่ นะครับเดี๋ยวมีสองสาวบล็อกเกอร์นะครับมานัดเจอกันที่เชียงใหม่ด้วยนะครับพี่อ้อมแล้วก็พี่ปาล์มนะครับเดี๋ยวพาไปเจอกันนะครับ ตอนนี้เราเข้าอ่างทองแล้วนะครับน่าจะเป็นทางแยกเข้าเมืองอ่างทองทางซ้าย แต่ feeling นี่ขี่ดีเหมือนกันนะเนี่ยคันนี้ที่ผมชอบเลยคือมันมี oil jet ด้วยนะที่แบบฉีดน้ำมันใต้ลูกสูบช่วยลดและระบายความร้อนได้ดีขึ้น ถึงสิงห์บุรีแล้วครับน้ำมันลงไป2ขีดแล้วยังไปได้ต่ออีกไกลเลยนะครับถังนี้ผมคิดว่าถังหนึ่งน่าจะถึงนครสวรรค์นะไปเดี๋ยวเราจะแวะ ปั๊มแป๊บหนึ่งนะครับพักก่อน เดินทางต่อนะครับตอนนี้เราอยู่ที่สิงห์บุรีเรียบร้อยนะครับ นะครับ จะบอกว่าไฟหน้าของตัวใหม่เนี่ยถือว่าสว่างอยู่นะโอเคเลยแหละกลางคืนมืดๆก็ถือว่ามองเห็นเลยแหละ
ตอนนี้ข้างหน้าเรามีฝนเล็กน้อยนะคะนี่น้อยเหรอ
ลมเข้าเต็มๆก็ลืมว่าเราขึ้นดอยจะได้เอาเสื้อกันหนาวมาด้วยน้ำมันเหลือกี่ขีดแล้วเนี่ย
ตอนนี้กำลังจะลงขีดแดงแล้ว
ยังไม่ได้เติมน้ำมันกันเลยนะครับวิ่งได้ไกลมากถ้าเป็นน้องแดงนี่คือหมดไม่รู้ตั้งแต่ตรงไหนแล้ว <laughs>
นี่ไงเข้าอุทัยแล้ว
จ้า
โอ้นี่ถ้าเวฟขี่หางเดียวถึงนครสวรรค์นี่คือแบบเฟี้ยวมากเลยนะ
น้องแดงมันไม่ถึงไง
เท่าไหร่เนี่ย200 โลแล้ว
200 โลพอดีเลยเนาะ
แต่ทำไม200 โลช้ามันจะแตะขีดแดงแล้ววะ เอ๊ะ
หนาวปะ
มันเย็นๆยังไม่หนาว ได้อยู่
วันนี้วันที่30นะทุกคนเนี่ยปั๊มเอสโซมันจะกลายเป็น บางจากแล้วพรุ่งนี้วันสุดท้าย
ติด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 
เอ๊ะทำไมขึ้นขึ้นลงลงเว้ย3 ขีด ที่เกือบวิ่งไปเกือบถึงนครสวรรค์เลยเนี่ยตอนนี้ไม่ฝนตกอยู่พายุหาคีรี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
คลิปนี้ขี่ยันวะ
ไม่เคยทำอะไรแบบนี้นะเนี่ยไม่เคยมาขี่ยันหวากนะ
ด้านหน้าพวกเราจะเลี้ยวทางเลี่ยงเมือง 122 กันนะครับ เนื่องจากว่าตอนเนี้ยมันเป็นเวลาทำงานและในเมืองนครสวรรค์มีไฟแดงค่อนข้างเยอะก็ขี้เกียจติดไฟแดงนะครับ
รู้สึกเวลาขี่ 80-90 เนี่ย คันเร่งมันเบากว่าน้องแดงนะมันเลยรู้สึกว่าไม่เหนื่อยนะ ตรงนี้ถนนพังนะทุกคนออกจากเลี่ยงเมืองมานี่อันนี้เราอยู่พหลโยธินนะครับระวังนิดนึงตรงนี้ถนนพัง รถเดิมวิ่งดีเหมือนกันนะเนี่ยวิ่งดีเลยแหละ
เฮ้ยตอนนั้นเติมตั้ง4 ลิตรนะเติมไป4 ลิตรกว่าๆเลยอะ
เหลือตั้งลิตรกว่าเนี่ย
สแกนจ่ายนะคะ
เติมน้ำมันถังแรกเรียบร้อยนะครับของเชอรี่เติมไป150 บาทกรุงเทพมาที่นครสวรรค์ได้ค่าเฉลี่ย 66.9 เกือบ67 โลลิตรเนี่ยค่าน้ำมัน150 บาทระยะทาง249ก็ประมาณ250 โลอ่ะอุ้ยถูกมากอ่ะดูของ125เติมห่างกัน10 บาทเติมไป 3.9 ลิตรนะครับ 62.2 โลลิตรประหยัดมากไปเดี๋ยวไปดูกันว่าเชียงใหม่เราจะเติมทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ไปต่อดีกว่า110แล้ว หลัง110จะตื้อๆหน่อย แต่ก็ขึ้นให้เห็นนะ115โอ้ยเกือบถึง120เกือบถึง120ทุกคนแรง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 เฮ้ยโอเคโอเค เฮ้ยไปก่อนเลยไป <laughs> แล้วก็ผมชอบคือเครื่องอ่ะมันไม่ค่อยสั่นเลยนะ นิ่งมาก ในใจยังอยากได้125แบบออโต้อีกคันหนึ่งเลยเนี่ย
เข้าอีกไหม
ตรงนี้แหละ
ไปจอดติดฉันขนาดนี้เลยค่ะ
ถึงแล้วกำแพงเพชร ขวา ไก่ย่างลมควัน ไม้เท่าไหร่ครับอุ้ย
อยากกินหนัง
เอาสองตูดสองครับข้าวเหนียวห่อหนึ่งครับเดี๋ยวไม่อิ่มมาทานอีกครับ <laughs> เดี๋ยวผมไปเชียงใหม่ครับ เดี๋ยวผมทานตรงนี้แหละถ้าไม่อิ่มเดี๋ยวมากินอีก <laughs> ใช่ครับ <laughs> หิวพอดีครับ
คะ เอา
นี่ทุกคนร้านอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงโลตัสเลยนะครับเนี่ย ข้างๆก็จะมีมิสเตอร์ DIY ด้วย แนะนำเลยใครผ่านมาตอนเช้านะต้องแวะนะ เห็นโลตัสนะครับ อยู่หน้าโลตัสเลยนะครับ อร่อย เมื่อกี้ผมก็ทานไป 50 นี่คือแบบอิ่มเลยนะ ข้าวเหนียว 2 ไก่ 8 อ่ะ
ตรงนี้บรรยากาศดีมากครับ นี่เขาตากกันเนี่ย ตากแล้วฮะ
แบบว่า ฟ้า หลังฝนไงแบบต้นไม้กำลังเขียวๆอ่ะ
นี่ถนนที่จะเข้าตากทุกคนมันแบบสวยและเขียวมากดูดิเห็นไหมเป็นอุโมงค์ต้นไม้เลยคันนู้นน้ำมันเหลือกี่ขีดอ่ะ
จะลงขีดแดงแล้ว
อันนี้เหลือ2ขีดน่าจะไปเติมแถวเขื่อนภูมิพลนู่นแหละ โอเคน้ำมันขีดสุดท้ายพอดีแต่ว่าของคันเนี้ยมันจะมีกระพริบอีกนะถ้ากระพริบเนี่ยที่ผมอ่านคู่มือมันจะเหลือประมาณ1ลิตรลิตรนิดๆอ่ะ เดี๋ยวเติมพี่เสือนะฮะถังนี้วิ่งมาประมาณ200กว่า200นิดๆเอง เดี๋ยวมาดูกันว่าเติมเท่าไหร่95ครับ
เอา95ธรรมดาเต็มถังค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ขอแกะของก่อน ไปเชียงใหม่นะครับแม่โถได้แม่โถฝั่งนู้นเลยครับเราออกมากี่โมงวะ
ตีสอง
ประมาณตี 2ครับพี่ออกมา
อุ้ย170สแกนจ่ายนะคะ
รถผมนี่สภาพเดิมทุกอย่างนะครับยกเว้นน้ำมันเครื่องผมถ่ายเป็นสังเคราะห์ร้อยมาอย่างเดียวเท่านั้นเองเลยที่เหลือเดิมหมดสเตอร์ยางก็ยางติดรถเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะ test ด้วยแหละอยากรู้เหมือนกันว่าทางเขาอะไรเงี้ยยางเดิมเป็นยังไงนะครับอันนี้ยังมียางในอยู่นะมาดูค่าน้ำมันถังที่2กันดีกว่าถังที่2เนี่ยผมเติมที่เขื่อนภูมิพลถังแรกที่นครสวรรค์ตอนนี้ก็310 บาท59 โลลิตรนะครับค่าเฉลี่ยมาลองหวดถังที่2นะครับแบบความเร็ว100ยืนพื้นยาวๆนะครับเนี่ยก็ประมาณ52 โลลิตรแต่ถังแรกอะเรา รันอิน มาเบาๆมาก็เกือบ70 โลลิตรอะคันนั้นนะ คันนี้นะครับก็ได้ 48.9 นะครับถังเมื่อกี้รวมก็55 โลลิตรก็ยังประหยัดอยู่ค่าน้ำมันที่เราเติมกันนะครับปี18กับปี23เนี่ยต่างกัน10 บาทเองนะถังหนึ่งอันนี้ก็330นะครับของเรา310 บาทประมาณนี้อีกถังหนึ่งคือน่าจะถึงเชียงใหม่เลยนะครับเดี๋ยวมาชมกันว่า2คันนี้ค่าน้ำมันจะเท่าไหร่นะก็เดี๋ยวมาเป็นแนวทางให้เผื่อใครแบบอยากเอารถเดิมๆออกมานะครับผมมั่นใจเลยว่ามาถึงแน่นอนนะครับ แพ็คของขึ้นรถนะครับแล้วก็เดินทางต่อ
อ่ะเดี๋ยวผมจะแลกกันขับกับน้องแป๊บนึงให้น้องมาขี่เวฟ125ตัวใหม่ดู พร้อมนะ
อะไรครับ
น่าแต่โชคนุ่มวะ <laughs> แต่ผมรู้สึกเลยว่าต้นคันนี้ไม่จัดจ้านเท่าคันนู้นแต่ว่ารอบปลายนี่คือ รู้สึกคันนู้นจะตามไม่ทันนะ ตัวใหม่เป็นไงปลายจะตื้อๆหน่อยปะ
มันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่
อ่ะ
ไม่เท่าคันนั้น
เดี๋ยวกลับไปก่อนผมก็รู้ละว่ารถผมเนี่ยขาดอะไรบ้างอันนี้คือวิธีการแต่งรถของผมนะผมจะขับเดิมก่อนเลยดูว่ารถมันขาดอะไรตอนเนี้ยมันไม่มีพวก USB charger อะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวเราก็กลับไปติดนะครับติดตั้งเพื่อชาร์จมือถือชาร์จอุปกรณ์กล้องระหว่างขับรถอะไรเงี้ยรอบปลายที่มันแผ่วๆหน่อยนะ
ปีใหม่รอบต้นมันดีกว่าแต่พอหลังๆเริ่มแบบขึ้นร้อยอย่างเงี้ยมัน
มันแผ่ว
ใช่ใช่
เครื่องใหม่รู้สึกจะไม่สั่นวะพอมาขี่คันนี้รู้สึกสั่นขาไงไม่รู้อะ
ไม่สั่นไม่สั่นเลย
เครื่องนิ่งเลยเหรอ
ใช่ แต่คันนั้นนั่นคือสั่นจนขาชาแต่นี้คือไม่สั่น
เฮ้ยสวยสวย ยินดีต้อนรับสู่ลำปางนะฮะ
อันนี้ต้องปรับเบรกไหม
ต้
กดไปเยอะเลยอะ
องถอนออกหน่อย
จังซีมันต้องทอน
มันจะไม่มีแรงเหยียบ มันจะไม่มีแรงเหยียบมันต้องถอนหมุนออกหน่อยนั่นแหละเดี๋ยวก่อนขึ้นเขา ไปเจอพี่ปาล์มก่อนจอดทีเดียวนั่นแหละ เออใช่ทุกคนผมนัดพี่ปาล์มเอาลองไปด้วยนะฮะทริปนี้ให้เจ้าถิ่นนำขึ้นแม่โถเลยนะฮะ เดี๋ยวติดตามกันในคลิปหน้ากันนะครับว่า เรา จะขึ้นแม่โถกัน แบบไหนนะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้หน้าฝนด้วยไม่รู้ว่าบนดอยฝนตกว่าถ้าฝนตกนี่รู้เรื่องเลยนะ ปกติขึ้นเหนือที่ไรก็เนี่ย มาจบที่เถินตลอด เสียดายพีทีนี้ไม่มีแม็กแคมนะต้องพีทีข้างหน้านุ่นตรงข้ามนะมีแม็กแคม อันนี้ก็ห้องพักที่เคยมานอนประจำมาเนี่ย ห้องพักเถิน5 ดาวติดปตท.เลย เดี๋ยวเราจะฉีกเข้าเถินนะไป106กันรอบนี้ไม่ได้เข้าเมืองนะครับถ้าเข้าเมืองก็จะตรงเข้าไปเลย เดี๋ยวทางเขาเราขี่รถใครรถมันดีกว่าจะได้ถนัด
เตรียมเข้าโค้งนะคะ
มีรถมา
กล้าไปโค้งเยอะ มีข้างในคันหนึ่ง ขับไวซะด้วย Let's go
ไปฮอดอีกประมาณ90โล
ลงไป
เดี๋ยวจะมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวหนึ่งแล้วก็ยาวถึงเลย
คุณพระร้อนมาก
ใครบอกพายุฝนเข้าฮะแดดเปรี้ยงเลยครับพายุสุริยะชัดๆ
ออนขนาด Let's go Let's
กินข้าวแล้วมันดีดด้วย น้ำมันอยู่ขีดที่เท่าไหร่อะ
ล่างสอง
เดี๋ยวไปเติมที่ปตท.ฮอดเลย
ไปเลยฮะ
โอ้ชอบจริงๆเลยพอได้ขับ125ถังมันใหญ่มันขับได้ยาวสะใจครับ ไปไหนเลยแล้ว
อ้าว ไปเดี๋ยวไปก่อนเลย
นำเหมือนจะรู้ทาง
ไปเลย
แต่เขาลาดยางใหม่หมดแล้วเนี่ย ใช่ใช่เนี่ยเขาลาดยางใหม่หมดแล้ว โอ้ขี่สบายเลย
ภูเขาข้างหน้า
นู่นแหละเดี๋ยวเราขึ้นลูกนั้นแหละ
โอ๊ย
ง่วงยัง
หายง่วงแล้ว
ไหนหน้ารถแม่
ต้องหัวปั๊มนี้
นู่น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 
แล้วก็มาถึงเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับที่ฮอดค่าน้ำมันรอบนี้กรุงเทพเชียงใหม่ใช้ไป 450 บาท 11 ลิตรด้วยระยะทาง 657 กิโลค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 59.3 กิโลเมตรต่อลิตรตกกิโลเมตรละ 0.68 บาทประหยัดดีนะครับที่เขาเคลมไว้นะครับ 71.4 กิโลเมตรต่อลิตร 125 ตัว 2023 เนี่ยก็ใกล้เคียงนะแต่อันนี้เรา test ด้วยแบบความเร็วสูงนะครับได้ว่าใช้รอบเครื่องจัดถือว่าประหยัดนะประหยัดกว่าน้องแดงเลยแหละ เดี๋ยวรอคันนี้คำนวณแป๊บนึงปี 18อ่ะได้เท่าไหร่ คันนี้ห่างกัน 40 บาท 125 ปี 18 นะ เติมไป 490 12 ลิตร 653 ได้ค่าเฉลี่ย 54.1 กิโลเมตรต่อลิตร ด้วยความเร็วประมาณ 90 101 ตลอดทางเลยนะ ก็ถือว่าประหยัดเลย ถือว่าเป็นการทดสอบอย่างหนึ่งนะครับ กับการขี่เวฟเที่ยวทางไกลนะสำหรับใครที่แบบสายประหยัดอะไรเงี้ยผมแนะนำเลยจริงๆเวฟเนี่ยโคตรประหยัดเลย ทีแรกอะนึกว่าวิ่ง100เนี่ยมันจะเหลือประมาณ 40 ปลายๆนะครับ แต่ 50 บวกๆทั้งนั้นเลยนะ แจ๋วอันนี้นะครับอาจจะไม่คุ้นนะครับว่าหมวกใครนะของแม่ปาล์มนะครับแม่ปาล์มอาลองนี่มากันแล้วปาล์มเขาไปเติมน้ำมันนะครับเราพี่ปาล์มมาก่อนเดี๋ยวพารู้จักมาแนะนำกันนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นแม่โถในคลิปหน้ากันเลยนะนุ่นแม่ปาล์มนุ่น นี่นะครับผมก็มาอยู่กับพี่ปาล์มแล้วเอ เนาะเดี๋ยวนะหมวกไม่ซ้ำกันเลยป่ะหมวกใหม่อะพี่
เออใช่ใช่ใช่
<laughs> โอเคเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะพาพี่ปาล์มหรือพี่ปาล์มพาผมไปเชือดก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
แกทั้งนั้นเลยอ่ะเรื่องเส้นทางอ่ะแก
<laughs> โอเค ตอนนี้เริ่มมีคนร้องไห้เดี๋ยวตามชมคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย ไอ้ฝั่งซ้ายก็ได้อ่ะแล้วแต่แล้วแต่ซ้ายหรือซ้าย ดับเครื่อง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  แม่ร้อนร้อน
เกียร์หนึ่งแล้วอ่ะ
ตอนนี้ฝนตกอีกแล้วนะครับฝนตกลงมาตอนนี้น่าจะลำบากแล้วคราวนี้ทางดิน หนังชีวิตของจริงแล้วครับเนี่ย